พาเพื่อนชมบรรยากาศการส่งมอบรถใหม่ ของเรานะครับ วันนี้ก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยครับ คุณลูกค้าเดินทางมาไกลนะครับเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีครับผม เพื่อมารับรถใหม่ครับ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า ที่ไว้วางใจเราโตโยต้าปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองนะครับ คุณลูกค้าน่ารักมาก เดินทางมาไกลเลยครับ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ในการส่งมอบรถใหม่นะครับผม รถคันนี้น้องซาซ่าครับ เป็นคนส่งมอบให้คุณลูกค้าครับ ตอนนี้น้องนีน่าก็เป็นมือกล้องครับ ถ่ายรูปให้คุณลูกค้าเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ค้าน่ารักมากครับ น้องเซลก็น่ารักครับ บรรยากาศก็เพื่อนๆในการส่งมอบรถใหม่ให้คุณลูกค้าครับ วันนี้ต้องฉลองแล้วกับน้องซาซ่า ชมบรรยากาศไปด้วยกันครับเพื่อนๆบรรยากาศในการส่งมอบรถใหม่ให้คุณลูกค้านะครับ โดยทีมงานน้องเซลเราโตโยต้าปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองครับ บรรยากาศครับเพื่อนๆน่ารักมาก บรรยากาศสาวๆกับคุณลูกค้า ถ่ายรูปให้คุณลูกค้าเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ในการรับรถใหม่ครับผม น่ารักมากครับ <laughs> ผู้หญิงทำงาน ชมบรรยากาศไปด้วยกันครับผม เดินเลยครับ จอดแอบด้านขวาได้นะครับ บรรยากาศครับเพื่อนๆ บรรยากาศส่งมอบรถใหม่ จากทีมงานของเราครับโตโยต้าปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองครับ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า ที่ไว้วางใจเราครับ คุณลูกค้าเดินทางมาไกลนะครับเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีครับ ลูกค้าติดตามในคลิปแล้วก็ มาติดต่อแล้วก็สอบถามทางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ค่อยเข้ามา ที่โชว์รูมของเรา เงื่อนไขตกลงกันได้ก็เลยลูกค้าก็เลยจองนะครับก็เลยได้รถคันนี้ครับผม โตโยต้ายาริสครอสครับ สวยมากครับคันนี้เป็นสีเทานะครับลูกค้าตัวท็อปเลยนะครับเพื่อนๆสวยจริงครับ บรรยากาศครับ คุณลูกค้าน่ารักมาก บรรยากาศครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบครับ คลิปยาวสามนาทีครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ก็ ส่งมอบให้คุณลูกค้าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม